สวัสดีค่ะทริปนี้นะคะเป็นทริปพิเศษนะคะเจี๊ยบจะไปเที่ยวค่ะแต่ว่าครั้งนี้จะขับรถไปเที่ยวกับที่บ้านค่ะกับครอบครัวนะคะกับพ่อกับแม่ค่ะไปไม่ไกลค่ะไปทะเลใกล้ๆไปชะอำนะคะทุกทีเวลาไปนี่จะไปกันแบบแค่2คนหรือไม่ก็กับพี่สาวอีกคนนึงก็จะนั่งเครื่องแต่ครั้งนี้ขับรถไปค่ะเดี๋ยวคอยดูนะคะว่าจะขับรถกันไปเลยเนี่ยค่ะจะไปชะอำนะคะน่าจะประมาณ3ชั่วโมงถึงนะคะตามมาดูกันนะคะเพื่อนๆว่าทริปนี้จะสนุกแค่ไหนเป็นการเดินทางโดยรถยนต์ค่ะค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเจี๊ยบถึงที่ชะอำแล้วนะคะก็ยังไม่ได้เข้าที่พักนะคะมาแวะกินข้าวก่อนค่ะที่เจ๊แดงบางควายค่ะ มาตามที่เขาแบบว่าเขาบอกว่าอาหารที่เนี่ยรสจัดมากเลยนะคะแล้วก็อร่อยมากด้วยค่ะราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะต้องมาลองชิมกันดูโหแบบ มองดูแล้วแบบว่ารสจัดท่าทางจะรสจัดจริงๆค่ะเดี๋ยวยังไงขอตัวกินก่อนนะคะ ค่ะตอนนี้เจ๊มาถึงที่พักแล้วนะคะที่ซิมันตาชะอำ Private Villa นะคะค่ะนี่นะคะมาถึงที่พักนี่อยู่บ้านหลังนั้นเลยค่ะแล้วส่วนโซนด้านหน้านะคะเป็นสระว่ายน้ำค่ะก็เดี๋ยวมาว่ายน้ำกันค่ะแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปที่พักก่อนนะคะ นี่นะคะบ้านแบบเป็นหลังเลยมากันเป็นครอบครัวนะคะก็มีป้ามีพ่อมีแม่มานะคะมากันทั้งหมด7คนค่ะ นี่ค่ะตามมาเลยค่ะ นี่เรามาดูด้านในกันเลยค่ะ ค่ะดูนะคะอันนี้เป็นตู้เย็นนะคะตู้เย็นก็ใหญ่ดีดีจังเลยค่ะและนี่เป็นโซนที่เดี๋ยวเราจะต้องไว้ครัวนะคะไว้เดี๋ยวเราจะทำอาหารกันเย็นนี้เราจะทำบาร์บีคิวด้วยค่ะมาทริปนี้ครั้งนี้เอารถยนต์มาเลยได้ทำกินเองค่ะเดี๋ยวเราไปโซนด้านล่างก่อนนะคะเราค่อยพาขึ้นไปด้านบนครั้งนี้ก็จะมีผู้ใหญ่นั่งอยู่นะคะค่ะเพราะมากันเป็นครอบครัวค่ะตามมาดูเลยค่ะ นี่ค่ะโซนนี้นะโซนนี้นี่เราไปนั่งเล่นนะคะแล้วก็ดูทีวีจอใหญ่เลยแล้วก็ นี่ โอ้ที่นี่เขามีโต๊ะให้เราแบบโอ้โห นี่นั่งกินอาหารในห้องแอร์ถ้าเราอยากจะกินแบบแอร์เย็นๆนะคะแต่ถ้าเกิดว่าแดดข้างนอกไม่มีแล้วนะคะเราก็จะไปแบบนั่งชิลกินไปดูทะเลไปแต่เจ๊อยากพาไปข้างนอกก่อนนะคะ ไปด้านนี้ก็ได้เนาะเราจะไปเดินอ้อมด้านนั้นทำไม นี่ค่ะนี่ค่ะ อ๋อ โอ้อันนี้จะว่าคืนค่ำเนี้ยเดี๋ยวจะทำบาร์บีคิวต้องสวยแน่ๆเลยเพื่อนต้องรอดูกันนะคะนี่แล้วก็นี่ไว้นั่งกินข้าวแล้วก็มีโอ้อันนี้ด้วยอ่ะ มันต้องรอแดดหมดแล้วมันจะต้องดีมากค่ะ นี่ว้าว นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ไว้แบบว่ามันมีมุมให้นั่งเล่นหลายหลายมุมเลยนะคะ เพราะว่ามาเนี่ยแล้วก็มีมุมนี้ เนี่ยเดี๋ยวถ้าตอนเช้าๆกับตอนค่ำๆนี้มันต้องแบบสดชื่นฉ่ำๆแน่เลย แล้วก็ตรงนี้นะคะ เจี๊ยบคาดว่านะคะ คืนนี้นะคะ เราจะต้องได้กินบาร์บีคิวกันตรงนี้โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นมีเตาย่างด้วย นี่ค่ะ เตาย่างบาร์บีคิว ค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปดูข้างบนแล้ว ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องข้างบนกันนะว่ามีอะไรบ้าง
ยังไงเนาะ
อ๋อมียังมาดูห้องข้างล่างก่อนค่ะ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่แล้วเจ๊นี่เข้าใจผิดเอง อันนี้คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเขาก็ มันจะมืดไปไหมจะหาไฟอ๋อโอเคค่ะ นี่ห้องน้ำนะคะ ก็ดูสะอาดสะอ้านแหละค่ะ ห้องน้ำก็เป็นแบบทรงเรียวๆเข้ามาค่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดดูห้องว่าห้องอะไร ค่ะ อ๋อไม่ใช่แล้วค่ะ ก็เพิ่งเนี่ยรีวิวสดกันเลย <laughs> นึกว่าห้องค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะคะ ข้างบน ห้องนอนอยู่ข้างบนหมดเลย โอ้ ค่ะ ก็ค่อนข้างกว้างนะคะ ค่ะ ด้านนี้ก็ไว้นั่งเล่นนะคะอ๋อมีที่นั่งเล่นอีกอ่ะมีทีวีอีกด้วยค่ะเราก็มาดูโซนนี้ อันนี้ไว้ นี่อ๋อ มีห้องปิดค่ะ นี่ค่ะ มองไปด้านตึกแล้วก็มีห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง นี่ห้องน้ำมีห้องน้ำด้วยค่ะแล้วก็ห้องน้ำโอ้ดีจังเลยค่ะสรุปตอนนี้มีเจอ2ห้องน้ำแล้วนะคะ ค่ะน่า เราค่ะมาดูกัน ค่ะแล้วก็ห้องนอนด้านนี้ค่ะห้องนอนด้านนี้นี่ ติดทะเลเลยมองออกไปเห็นทะเลเลยค่ะเห็นไหมคะ นี่สวยงาม ห้องน้ำค่ะเจอห้องน้ำอีกแล้ว ห้องน้ำห้องที่3ว้าว ห้องนี้เขามีนี่ด้วยค่ะ โอ้ย ไม่รู้จะเล่นน้ำทะเลเล่นน้ำสระว่ายน้ำหรือจะเล่นตรงนี้ก่อนดีค่ะ2ห้องแล้ว ก็โซนนี้ ก็มาโซนด้านนี้กันค่ะ นี่ค่ะอีกห้องหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ค่ะนี่ห้องนอนนะคะอีกห้องหนึ่งค่ะนะคะอันนี้น้องก็ของมาวางแล้วเดี๋ยวเราห้องนี้เราดูแค่นี้พอก็มีห้องน้ำนะคะค่ะ ขอแล้วก็นี่ก็อีกห้องนอนหนึ่งนะคะค่ะ พี่เขาของมาวางแล้วก็เคาะประตูก่อนค่ะไม่แน่ใจเพราะค่ะทริปนี้มาหลายคนนะคะไม่ได้มากันแค่2คนค่ะค่ะก็เดี๋ยวค่ะแล้วก็ด้านนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะแต่ว่ามีคนใช้ห้องน้ำอยู่นะคะค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันค่ะ ค่ะยังไงเจ๊ตอนนี้เจ๊ก็พาชมบ้านรอบรอบแล้วนะคะครบแล้วตัวเจ๊เองก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเนี่ยเพราะว่าครบแล้วค่ะครบแล้วค่ะเดี๋ยวยังไงเราเจอกันมื้อเย็นนะคะยังไงตอนนี้จะขอตัวไปเตรียมบาร์บีคิวก่อนค่ะต้องไปเสียบบาร์บีคิวเตรียมย่างเย็นนี้ค่ะนี่ไม่เคยมาทริปแบบว่ามาพักใกล้ๆแล้วจะต้องมาทำอาหารเองเลยนะคะแต่ทริปนี้เราทำอาหารเองค่ะเจ๊ขอตัวก่อนนะคะเจอกันมื้อค่ำเลยค่ะบาร์บีคิวค่ะ นะคะบาร์บีคิวนะคะที่เสียบไม้ไว้เรียบร้อยเมื่อกี้ที่เสียบกันเองเลยค่ะเดี๋ยวเจ๊จะย่างก่อนนะคะแต่อย่าค่อยๆย่างนะเพราะว่าไฟมันแรงอ่ะ เมื่อกี้ดูแบบดูไว้ก่อนแล้วไฟแรงมากเลย นี่เป็นเตาของที่พักนะคะแล้วเราก็ออกไปซื้อถ่านเอง แล้วก็แบบไฟมันก็แรง ไม่มีไอ้พู่กันที่นี่ เราก็ใช้ช้อนนี่เลย นะ ใช้ช้อนเลยค่ะ ว้าว นี่แล้วก็ย่างเลย เจ็บร้อนอะใช้ที่คีบนะ เราจะมากินบาร์บีคิวกัน เนี่ยนะคะแล้วก็เนี่ยบรรยากาศอะค่ะบรรยากาศที่นั่งกินนะคะเพื่อนๆดูสิโอ้ยแบบนี่มากเลยแต่เดี๋ยวจะไปนั่งกินบาร์บีคิวอันนี้เดี๋ยวย่างไว้เดี๋ยววิ่งมาดู นี่นะคะมุมปาร์ตี้เล็กๆมุมปาร์ตี้เล็กๆค่ะ นี่ค่ะ บาร์บีคิว นี่บาร์บีคิวกินไหมกินไหม กินก่อนแล้ว ค่ะเดี๋ยวยังไงจะขอตัวกินบาร์บีคิวก่อนนะคะ นี่กินบาร์บีคิวตอนค่ำริมทะเล ตอนนี้นะคะทางที่พักนะคะได้เอาอาหารมาให้แล้วนะคะก็มีข้าวต้มนะคะมีหม้อแบบโอ้โหนี่น้ำซุปหม้อใหญ่เลยแล้วก็มีข้าวมาแล้วก็มีไข่ดาวมาให้แล้วก็ไส้กรอกนะคะดูสิคะอลังมากคือใหญ่เยอะเลยมากันทั้งหมด7คนก็นะคะเขาก็จัดมาให้แบบนี้เลยมีน้ำส้มด้วยน้ำส้มมาอีก2นี่เลยค่ะแล้วก็อันนี้นะคะพอดีทางนี้เขาก็มีครัวให้เช้านี้ก็แบบว่ากินแบบเผื่อจะตัดเลี่ยนๆนะคะอยากแซ่บๆก็ตำส้มตำแต่หลายจานหน่อยเพราะว่ากินกันคนรสชาติมีคนกินเผ็ด มากกับกินเผ็ดน้อยไม่กินเผ็ดเลยค่ะและนี่ทำยำหมูยอด้วยค่ะอันก็เป็นเนื้อทอดนะคะเดี๋ยวยังไงขอตัวกินอาหารเช้าก่อนนะคะ ค่ะเจี๊ยบจะกลับกรุงเทพแล้วนะคะเช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วค่ะทริปนี้นะคะก็มาเที่ยวแบบว่าคืนเดียวค่ะมาแค่วันเดียวก็สั้นๆค่ะเพราะว่ามากับพ่อกับแม่แล้วก็ครอบครัวนะคะเพราะว่าเดือนนี้แบบเที่ยวฉ่ำมากเลยแล้วเดี๋ยวต้องรีบกลับไปทำงานต่อแล้วเดี๋ยวช่วงสิ้นเดือนจะมีไปเที่ยวอีกนะคะรอติดตามกันนะคะบ๊ายบายค่ะ